ฮะถามว่าสรรพนามที่พี่หลิงจะใช้เรียกแฟน
อืม
ระหว่างที่รักหรือเธอขา
อ๋อ
ไม่เห็นมีคำตอบเลย
มีเสียงฮือฮาอยู่ตรงนี้ ที่รักหรือเธอขา
อืม
ที่รักหรือเธอขานะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วนับ 1 2 3 เปิดฮะ
หนึ่งสองสาม baby ก็คือที่รักไหม
ใช่
อ่า
หรอ
baby
เบบีก็คือที่รักหรอ
ใช
แต่จริงๆ baby ก็เป็น
่
baby นะ
baby ก็เป็น baby
แสดงว่าที่ตอบเบบีเพราะว่า
แสดงว่า เขาว่าแบบคิดว่ามันแปลว่าที่รัก
หรือว่าเพราะว่าโดนเรียกบ่อย
ไม่เพราะว่าแบบเป็นแปลว่าที่รัก
เอาไงดีเรื่องนี้
แปลว่าเป็นที่รักที่รักตอบว่าที่รักค่ะ
ปกติพี่หลิงใช้คำว่าใช้คำอะไรฮะ
ฮะ จริงๆปกติ
ลองเรียกให้ดูหน่อยได้ไหมลองพูดกับน้องออมให้ดูหน่อย
เออปกติหลิงจะเรียก baby หรอ baby ใช่ไหม ที่รักเหรอหลิงพูดที่รักด้วยเหรอ
เอาคำไหนดีอ่ะแล้วข้อนี้ได้ไหมอ่ะ ถือว่าได้ไหม
ถือว่าได้ไหม
ถือว่า
โอเค
เบบีก็ที่รักแต่เป็นมวลแห่งความน่ารัก ผ่านฮะข้อนี้ให้ผ่าน4ข้อละ แล้วน้องออมเรียกพี่หลิงว่า
พี่หลิง
เจ
เจเจ
เจเจ
พี่หลิงหลิงเจเจ
เออ
เธอ
เออ
แล้วแล้วแต่อารมณ์วันนั้น
เธอ
แล้วถ้าให้เลือกระหว่างที่รักกับเธอขา
ก็
ที่รัก
โอ้ที่รักแบบตูดดันมาก
สวัสดีที่รัก
ว่าไงจ๊ะ baby ว่าไงจ๊ะ baby
Oh my god.